สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 11 เดือนมกราคม 2567 นะคะนี่ค่ะตอนนี้เรากำลังช่วยเหลือ เอาต้น อะไรนะนาเล้งต้นพริกเนาะ เอาต้นพริกออกค่ะ เพราะว่ามันเก่าแล้วอะค่ะนี่ค่ะก็ มันจะเป็นเชื้อราค่ะเราก็เลยต้อง ตัดออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ โตแล้วค่ะโอเคนี่ค่ะ กำลัง ทำความสะอาดตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดกิ่งไม้ตรงนี้ออกให้หมดด้วยค่ะ แล้วให้เขาเกิดใหม่ออกแขนงใหม่ นี่ค่ะให้ดูก่อน before and after นะคะนี่ค่ะ กิ่งไม้ตรงนี้เราจะตัดออกตรงนี้เราเคลียร์ก่อน ค่ะคุณสามีก็เก่งมากนี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะแต่ก็ออกมาก็เน่าหมดเลยนี่ค่ะเน่าจริงๆ ก็เลยเดี๋ยว ตัดออกแล้วเราก็จะ ลองปลูกใหม่ดูซิว่าจะปลูกได้ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะวันนี้วันที่ 12 เดือน มกราคม 2566 นะคะเอ้ย 67 ขอโทษค่ะ เรากำลังจะพรวนดินตรงนี้ค่ะคุณสามีพรวนดินอยู่ แล้วก็กำลังจะปลูกต้นพริกค่ะ เราถอนต้นพริกเก่าออกไปแล้วเมื่อวานนี้เราเอาต้นพริกใหม่มาลงค่ะ นี่ค่ะโมนามูบองชู
Bonjour ดีครับ
คุณสามีทำอะไรอยู่คะ
คุณสามี
ทอกอปุติปือ
Je bêche pour préparer la terre, pour pouvoir planter les ต้นพริก จะปลูกต้นพริก ดูรากอยู่
ก็รากต้นไม้ไง ต้นเก่ามันอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันโดนรากแทง
แต่ที่นี่นิดหน่อยแต่ที่นี่อยู่
รากมาเยอะแยะเลยนี่ค่ะ แล้วก็
ที่นี่นิดหน่อยอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะปลูกนะคะนี่ค่ะ หลักปลูกพริกค่ะเราไปซื้อพริกมาแล้วค่ะ แล้วก็มีมะเขือด้วยค่ะ3ต้นนี่ค่ะก็จะปลูกแปลงนี้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าปลูกอีกทีแล้วก็ไม่โตแล้วก็จะไม่ปลูกแล้วตรงนี้ ลองดูก่อนเพราะว่า มันมีต้นไม้นอกรากเขาจะทิ่มแทงกันแล้วต้นเล็กก็จะสู้ไม่ไหว โอเคค่ะแต่ไม่เป็นไรในนามพระเยซูพระเจ้าจะดูแลพริกเราจะออกดอกออกลูกออกผลอย่างมากมายนี่ค่ะ เดี๋ยว ให้ชมแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวปลูกแล้วค่อยให้ชมแล้วเดี๋ยวพาไปดู วันนี้เราให้อาหารให้ฮอร์โมนไข่นะคะ นี่ค่ะต้นไม้กิ่งไม้ที่เราตัด ฮอร์โมนไข่ วันนี้เรา ได้โอกาสก็เลยจะให้ฮอร์โมนไข่วันนี้ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ให้นานมาก ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เพราะว่า ก็เดือนหนึ่งอะเดือนกว่าๆเราก็จะให้ครั้งหนึ่งเราให้เดือนละครั้งค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอามาวางไว้แล้วเป็นแถวเป็นแนวเนี่ยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะรดฮอร์โมนไข่ก่อน แล้วก็ ค่อยรดน้ำค่ะ เราจะให้ฮอร์โมนไข่เนาะ อ่ะซูมให้ดูเนี่ยค่ะ เป็นแถวเป็นแนวนี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่เรา นี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะได้งอกงามเนาะของเรามันเท่าที่ทราบก็เราบอกแล้วว่าออร์แกนิก ทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ กล้วยก็ออกเครือเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เครือเยอะค่ะ มีเยอะจริงๆค่ะหลายเครือนะมีมากกว่า10เครือค่ะ ทยอยออกกันมาเยอะแยะเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะผลผลิต เราก็งอกงามค่ะ เพราะเราเอาใจใส่ เดี๋ยวพาไปชม ฮอร์โมนไข่นะคะ นี่ค่ะ แปลงผักเราตรงนี้ก็โอ้สวยงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูฮอร์โมนไข่นะคะ กำลังจะเดี๋ยวแถวนี้รดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นรอบขอบบ้านเนี่ยเรารดฮอร์โมนไข่หมดแล้ว รดเสร็จหมดแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้รดน้ำค่ะ นี่ค่ะกำลังเคลียร์ฮอร์โมนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แดงเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ ย้ายออกจากขวดเนี่ยค่ะ ขวดเล็ก เทใส่ขวดใหญ่นะคะ แล้วก็ทยอยเอาไปเทเอาไปรดต้นไม้เรา เพราะว่ามันก็ งานเยอะค่ะประมาณหลายชั่วโมงค่ะกว่าจะเสร็จ แล้วก็ต้อง ยกไปวางทุกๆต้น แล้วก็ค่อยรดอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวรด ย้าย เทจากขวดเล็กใส่ขวดใหญ่ก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ชมใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ เดือนธันวาคม 2566 สองคนสามีภรรยาตัดกล้วยแล้วค่ะตาเอ
Hello สวัสดีครับ
ตาเอ
ตาเอ
Hello comment ça va?
ตาเอ อยู่นี่ครับ
Stay. Don't see your face.
ดู
Come out. Come, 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 darling, come here. ดีดี ว้าล่ะ ยืนตรงนี้ก่อน โชว์โชว์ นี่ค่ะ กล้วยของเราสวยไหมคะ
สวยมาก
บานาน่า นี่ค่ะ กล้วย สวยมากค่ะ โอเคค่ะ ยกไปไว้ตรงนู้นก่อน ไว้ที่ตรงต้นมะพร้าวก่อนเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดอีกค่ะ นี่ค่ะ เราได้2เครือนะคะ ตอนนี้เราตัดได้2เครือแล้วนั่นแหละ1เครือ คุณสามีวางดีๆนะคะ แล้วก็มาที่นี่ด้วยครับ นี่ค่ะ ตรงนี้เราตัดเสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้นน้องสุกคาเครือเลยค่ะ
ตัดเสร็จแล้ว
คุณสามียกขึ้นโชว์หน่อย ยก and show หน่อยมาล่ะ
ว้าว
Look camera please.
Look banana please.
มาล่ะ ดูดูดู
Voilà.
Stay near your face and show banana. ว้าล่ะ
เห็นไหม
Wow, you can explain in French un petit peu?
No ไม่ได้
เอาไม่ได้ <laughs> โอเค ลืมภาษาตัวเอง โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราตัดได้สองเครือแล้วค่ะเนี่ยอันนี้เครือที่สามเนี่ยเล็ก ๆ เนี่ยค่ะ วางดีๆนะคะ Darling เอา no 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 เอาสีเหลืองออกมา สีเหลืองเอา The color stay out วะล่ะ because ที่นี่ break นะอ๋อโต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 ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ Voilà.
โอเคอยู่แล้วนี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สุกคาเครือ ว้าว สวยจังเลย เดี๋ยวขอไปดูอีกหลาย ๆ ต้นก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ กล้วยบ้านสวนค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้องสุกคาเครือค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ว้าว สวยค่ะ นี่ค่ะหวีใหญ่ อ้วนบึกเลยนี่ค่ะ นี่สุกคาเครือนะคะ ใหม่ๆ สดๆ จากต้นเราเลยค่ะ กล้วยออร์แกนิกนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ ออร์แกนิก1,000,000%ค่ะ ที่บ้านสวนทรงรัก เรารับรองท่านอยากทราบจริง ๆ มาดูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สวยค่ะ เดี๋ยวไปฝากจำหน่ายอยู่ที่ตลาดกบนะคะ ตรงน้องนิดนะคะ น้องนิดตลาดกบค่ะ ว้าย ขอบคุณค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะต้นส้มโอ เดี๋ยวเราจะปลูกค่ะที่พี่เม่นกับอาอีทให้มาค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดสวยค่ะ เห็นไหมคะฮอร์โมนเรา เนี่ยอยู่ข้างๆต้นเนี่ย อ่ะไหนๆก็ถ่ายแล้วเนาะให้ชมฮอร์โมนไข่เราเนี่ย ยังไม่ได้ให้ต้นไม้สักทีเลยค่ะ เราก็ยุ่งๆอยู่ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ แดง เดี๋ยวน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรืออีก2 วันนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ เคลียร์สวนให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่ากิ่งไม้ใบหญ้าเต็มไปหมด เราต้องตัดต้องเคลียร์ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ